สวัสดีครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ครับ มื้อนี้ว่าสีมาเบิง สวนกาแฟครับทฤษฎีใหม่ของเป็นหน้าดินทรายครับบ่ว่ามันสิปลูกได้บ่หน้าดินทรายครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิงครับ
ไปไป เออดีดีดีแม่นี่
โอ้ คนเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังพร้อมตัวนี่ ว่า โอ้ยมีทั้งไก่ทั้งเป็ด หลายหลายหลาย มันเป็น เกษตร ทฤษฎีใหม่ของเพิ่นนะเพิ่นกำลัง สิเฮ็ดมา จักปีเดี๋ยวสิพาถามเพิ่นนี่เป็ดเทพครับเป็ดเทพเพิ่นก็มีหลาย หลายครับมีเป็ดมี ปลาในน้ำมีปลาพวกที่เป็ดอู้ มันสิหมุนเวียนกินตลอดปีนะครับ โอ้ยหนังเนาะ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เฮ็ดหนังนอนนี่เนาะ
อ๋อมาสิฮดกาแฟครับนี่
โอ้
ให้น้ำกาแฟจักหน่อยก่อนหลายมือมาท่านให้น้ำอยู่นี่
ปลูกได้จักปีแล้วครับนี่
ปลูกนี่ปีสามครับเขาปีสาม
เขาปี3แล้วโอ้ครับครับเขาปี3แล้วครับ
แม่แม่
นี่ครับคือเพิ่นปลูกดินทรายครับดินทรายนี่ก็ปลูกได้บ่ว่าแต่สิปลูกได้แต่ภาคใต้ครับนี่เป็นดินทรายเพิ่นก็ปลูกได้คือกันครับ
แม่ ใต้ลงมา
เพื่อนนี่ที่นี่อยู่ไสเนาะครับนี่ บ้าน
อ๋อบ้านสี่แยกต้นทองครับตำบลนาเจริญอำเภอเดชจังหวัดอุบล
อ๋อ มัน ครับบ้านสี่แยกมันทองนะครับเด้อนี่เพิ่นก็ปลูกได้คือกันครับ บักกาแฟครับกาแฟ เพิ่นลองมาปลูกเบิ่งสิปลูกได้บ่
ทดลอง
มันเป็นดินทรายสิปลูกได้บ่เพิ่นว่านะ นี่เพิ่นปลูกได้ครับนี่3 ปีแล้วมันสิเป็นหน่วยเอาหน่อยเนาะ
เริ่มเป็นลูกแล้วครับที่
ครับเริ่มเป็นแล้วครับนี่
จับต้นรกต้นอันนี้อยู่ต้น
โอ้ปลูกมาละ3 ปีเนาะ
เขาปีสาม
เขาปี3แล้วครับ นี่เยาก็โอ้ปลูกจังไรเนาะครับนี่ก็
เออประมาณไร่หนึ่งครับ
โอ้ไรหนึ่ง
ไร่หนึ่ง
โอ้เพิ่นสิปลูกเบิดทุกอย่างเลยครับบ่ว่าสิเป็นกกกล้วยมีเบิดครับ
ครับ
สวนผสมนี่ครับนี่
ตัว อย่างหัวอย่างยังไป
บ่ว่าแต่ผักแต่
แก้มาลอง
แม่นเบิดกูแนวเลยครับ เพิ่นสิเป็นไร่นาสวนผสม ครับ เป็นเกษตรอินทรีย์พร้อมครับบ่นี่
แม่หน้านี่หน้าสินี่
หน้าเพิ่นนี่ก็เป็น หน้าเกษตรอินทรีย์ครับ
ที่เขาปีสามปีที่สามเลย
เขาปี3แล้วโอ้แต่มันจะเป็นราคาดีกว่ากันนี่เนาะแม่นบ่
แม่ แม่นอยู่
โอ
มัน้สื่อในราคาอันนี้ แพงกว่าท้องตลาดอยู่
จะแพงกว่าท้องตลาดครับเป็นหน้าเกษตรอินทรีย์โอ้เพิ่นจะเฮ็ดทุกอย่างเลยครับ ในป่าในน้ำนี่ก็มีปลาครับเลี้ยงปลา
ป ลาเลี้ยง
มีกกกล้วยมีนี่โอ้ยหลายอย่างครับ หลายอย่างนี่ล่ะ ขย้อนเพิ่นว่า เฮ็ดไรหน้าสวนผสมเนาะ
ครับครับ
สวนผสมครับมีเบิดทุกแนวเลย เป็ดไก่ยังมีเบิดทุกแนวเลย
เป็ดมีไก่
งัวควายยังเพิ่นมีแต่ว่างัวควายเพิ่น เอาไปเฮ็ดคอกทุกไก่ครับแถวนี้
ย้ายคอก
ช่วงนี้มันระบาดครับ
แล้วเปลี่ยนย้ายคอกที่
ช่วงนี้ระบาด
มันบ่แฉะปานใดนะคอก
โอ้ ต้องย้ายออกไปที่ไกลๆนะครับช่วงนี้งัวควายมันระบาดเนาะมันเป็นโรคอีหยังล่ะ
ย้ายออกไปเพราะมันแฉะแม่น
เพิ่นว่า
ลำปีบ่ลำปีสิกินบ่ได้ประมาณนี้
โอ้ก็เลยย้ายออกจาก ม้วน
แม่นแม่นครับ
สัตว์เลี้ยงต่างๆนี่เนาะต้องย้ายออกให้ห่างหมู่โอ
แม่น ย้ายออกไป ห่างหมู่ออกไป้
อุ้ย งาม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 ขนาดดินทรายหน่อยเนาะ
ใช่
ดินทรายนี่ยังงามมา มันสิปลูกได้บ่ว่า อุ้ยมาเบิ่ง นี่โอ้กำลังเป็นดอก
กำลัง เป็นดอกกำลังเป็นหน่วยหน่อย
ย่างมาเบิ่ง
จับหน่วยหน่อย จับ
กำลังเป็นหน่วยครับกำลังเป็นหน่วยมันสิกำลังสิออกผลครับ โอ้ไปพาเดินแน่คุณพ่อครับ
ทีละปีใหม่ยังปีใหม่มันจังสิสุกนี่ก็เริ่มปีหน่อยมันก็จับไปเรื่อย
เออ เออ นี่ครับ
ถ้าว่าช่วงมือหนาแรงมันก็นี่แน่ มันก็สู่แดดแห้งก็ซื้อว่าใส่ได้อยู่
เออ บ่
นี่หน่อยหน่อยมันยังจับ
นี่ครับแต่ก่อนก็มีแต่ภาคใต้ภาคเหนือเนาะครับเพิ่นเฮ็ด
เอาอยู่
เพิ่นปลูกกาแฟครับ นี่ครับ เป็นดินทรายก็ปลูกได้ครับบัดนี้เพิ่นมาลองเฮ็ดเบิ่งสวนผสมเป็นดินทรายเฮานี่ก็ปลูกได้คือกันครับ
ดินทรายดินทราย นี่ก็จับอันนี้
โอ้นี่ก็จับหลายคือกันเนาะ
แม่ต้นจับร้านกับ ต้นสมบูรณ์
โอ้จับหลายคือกัน
มันก็ถือว่า สิเริ่มได้ผลอยู่หรอกคิดว่า
คือสิได้ผลอยู่เนาะดินทรายนี่เนาะ
ได้ผลอยู่
โอ้
อายุมันก็อันนี้
อืม แต่ยังบ่ทันได้เป็นสุกจักเที่ยแม่นบ่
ถูกหลาย มาตั้งใหญ่ สุกปีที่แล้วก็ว่าทั้งหลายอะไรเพราะมันเพิ่งเริ่มจับก็ ที่แรกก็บ่ได้ใส่ใจก็บ่ค่อยได้เก็บปล่อยมันร่วงไปก่อนนะเพราะคิดว่า ตามความคิดที่คิดว่าสิอยากให้มันต้นใหญ่ๆพยายามที่ว่าลงต้นให้มันใหญ่เลยสัก4-5 ปีสิเริ่ม ใส่ให้มันจับจังสิเอาใจใส่ทั้งหน่วยนะเดี๋ยวนี้อยากเฮ็ดให้มันต้นใหญ่ขึ้นไปก่อนนะคือว่า
อ๋อ อ๋อจะเฮ็ดให้
เรื่องหน่วยนี่บ่ทันเน้นมาไดนะบ่ทัน
อ๋อ
อันนี้บ่ได้
จะเน้นให้มันเติบโตซะก่อนเนาะ
แม่มันอยากให้โต มันแข็งแรงต้นมันใหญ่คือว่าจังสิมาบำรุงทั้งอันนี้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
อ๋อครับครับครับ
คือว่านะ
โอ้
ต้นน้อยก็
เขาต้อง
มันยังน้อยอยู่
เอ่อ
อย่างมันต้นที่ใหญ่แข็งแรงก็ มันมุ่งหน่วยบาดนี่คือว่าแต่นี้ก็จับธรรมชาติของมันนะธรรมดาไป
โอ้ ยก็งามนี่ เออ
ก่อน
เขายังบ่ทันเน้น
แม่น
ผลเนาะเขาต้อง
อยากให้ต้นใหญ่ก่อนนะในความคิดคือว่าให้มันแข็งแรงก่อน
บำรุงให้ ให้ต้นมันเติบโตแข็งแรงก่อน จังสิ
4 ปีหรือ5 ปีจัง บำรุงทั้งหน่วยอันนี้ก็ปล่อยธรรมชาติไปก่อน
โอ้
บำรุงไปธรรมดา
โอ
หน่วยก็จับ
้ ไปเห็นทั้งเงินมาก่อนอยู่บ่ครับคุณพ่อครับนี่จังได้มาปลูกดินทรายนี่ครับ
ตัวนี้ บ่ทันเคยเห็นมาก่อนมีโอกาสได้ไปอบรมนะ
โอ้
อบรมมันก็เลยไปฟังเบิ่งก็ไปสอบถามว่าดินทรายดินหยังปลูกได้บ่มันก็ว่าปลูกได้
ครับ
ก็เลยมาทดสอบเบิ่งทดลองเบิ่งนะ
โอ
ว่าน่าต้องของเป็นดินทราย
้ มันสิปลูกได้บ่แม่นบ่
อันบ่ว่าเพิ่นว่าได้ แล้วมาลองเบิ่งบาดนี้
โอ้ดินทรายก็ปลูกได้นี่ครับดินทรายก็ปลูกได้กันนี่ครับ
ทรายล้วนๆแล้วทรายขาวๆดีล่ะนี่
ครับดินทรายขาวๆนี่แหละครับปลูกกาแฟได้ครับ บ่หาแต่ดินเป็นภูเขาดินภาคใต้ภาคเหนือครับ
แม่น
นี่เพิ่นพิสูจน์เพิ่นลองทดสอบเบิ่งว่า ดินทรายนี่ก็ปลูกได้งามคือกันครับนี่ได้งามคือกัน นี่ได้งามคือกัน
แม่น มันก็เริ่มจับมันก็จับอยู่ มันก็ปีใหม่มันจังสิสุกมันก็ใหญ่ไปเรื่อย
บ่
อีกหลายเดือนนี่สิสุกปีใหม่หลังปีใหม่เฮาก็เก็บแดง
โอ้มัน
มกรากุมภาพันธ์มันสิสุกแล้วบาดแดง
โอ้เริ่มสุก
สิเป็นนิดหน่อยแม่นี่มันเริ่มปีหน่อยจับไปแล้วทีละ
โอ้งามงามงาม โอ้ทดสอบเบิ่งประมาณไร่
ไร่หนึ่งประมาณไร่
หนึ่งเนาะไร่หนึ่ง
หนึ่ง200 ต้น
ประมาณ2ไร่หนึ่งเพิ่นว่างอยู่200ต้นครับ
200 ต้นปลูก
ประมาณ
3 คูณ 3
3 คูณ 3ครับนี่
แม่น
3 เมตรคูณ3 เมตร
ไร่หนึ่งสิได้200 ต้นพอดี
ครับ โอ้ยงามมีเบิดกูแนวเลยครับ โอ้ งามงาม นี่ครับเพิ่นเฮ็ดตัวเป็นตัวยางแถวๆนี่ครับ <laughs> เพิ่นเฮ็ดเป็นตัวอย่างเลยครับบ่ทันมีไผ
เออทดสอบทดลองเบิ่ง
กล้าปลูกกาแฟลงกาแฟนะครับมันเป็น เห็นแต่เขาปลูกแถวๆภาคใต้ภาคเหนือเนาะครับจังมีเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเหนือใต้นะตัวนี้
ภาคเฮายังบ่ทันมีอยู่ นี่ล่ะเพิ่นเขาก็ทดสอบเบิ่งได้
เออเขาปีที่สามแม่นเขาปีสาม
2-3 ปีแล้ว สิเข้าปี3แล้วครับนี่มันก็เป็นหน่วยแล้วนี่ครับกำลังเป็นหน่วยหลายดกของเราอยู่นี่ โอ้ <coughs> งามงามงาม สีร่องเฮ็ดเบิ่งบ่จัก <laughs>
<laughs> ลองเบิ่งอะไร
มาเบิ่งของเพิ่นนะครับ คุณพ่อชื่อจังไดเนาะครับนี่ครับ
พอพี่กุลบุญมาทนครับ
โอ้คุณพ่อพิกุลบุญมาทนครับ
ครับ
นี่เพิ่นเป็น เกษตรครับเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ทำอิหยังไรหน้าสวนผสมบ่โอ
แม่น แม่นนะหน้าสม้ หน้าเห็นหน้าเอซี่มาเดี๋ยวเขาปีที่สาม
นี่ครับ โอ้นี่แหละครับเพิ่นจะมักเฮ็ดแนวนี่นะครับก็เลยมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดกำลังสิได้ผลครับนี่
แม่นแม่น
กำลังสิได้ผลแล้วนี่กาแฟเพิ่นนี่ กำลังมันก็มีเบิดทุกอย่าง บ่ว่าแต่อยู่ในน้ำบ่ว่าจะอยู่ทั้งโคกมีเบิดบ่ให้ว่างเลยครับดินมันสิบ่ว่างจักหม่องเลย <laughs> บ่ให้ว่างเพิ่น
หางัว นี่ก็ปกติปลูกถั่ว แบกร่องไว้นั่นนี่ที่เวลาเรื่องว่างก็ปลูกถั่วอีก
บักทั่วหยังดอก
พืช ถั่วเพื่อของเหย้า
โอ้เป็น
ถั่วของเหย้าหรือไปขังหรือไปรอบนึงน่ะ
เอ
มาสิปลูกอีกรอบสอง แบกร่องกลางมันก่อนปลูกได้อยู่2-3 ปีสามารถปลูกได้อยู่ร่องกลางมัน
อ
เยี่ยมเลย
โอ้
2-3 ปีนี่สามารถปลูกร่องกลางได้อยู่ปลูกแซมปลูกถั่วฟัก
เบิ่งในที่แล้วบ่จัง
เหย้านี่สิปลูกบักโม่บักโม่เคยปลูกอยู่ ได้ สมประสาน
บ่โอ้ งาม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  นะครับ ผมกะ บอลุงเทศ ก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนมื้อนี้มาเยี่ยมสวน มาเยี่ยมไรหน้าสวนผสมของคุณพ่อพิกุลบุญมาท่วนครับ นี่นะครับ มาเยี่ยมเมืองเนี่ยคลิปหน้าจังพ่อกันไหมว่าพ่อลุงทิศ จะพาไปเมืองอีหยังอีกครับ ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ